ขันอยากจะบอกว่า ป่าเก่าป่าเดิมบ่ผิดหวังค่ะ เห็ดเผิ้งหวาน ป่าเข้าค่ะ เห็นอะไรไหมคะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ แล้วขันก็มาพ้อเห็ดมันปูค่ะ กำลังเหลืองๆ ห้วยๆ เลยค่ะ ตอนแรกอะตั้งใจมาว่าสิมาเก็บเห็ดเหลืองล่ะค่ะ เคยพ้อไว้ พ้อไว้ตั้งแต่ 3-4 มื้ออะค่ะ ก็เลยตั้งใจว่าสิมาเก็บมื้อนี้ แต่ยังบ่ทันได้ไปพ้อค่ะ หาหม่องใหม่ไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหม พ้อหม่องใดก็เก็บเนาะค่ะเนาะ เขากำลังออกจั่งซี้ค่ะ แต่งวดก่อนน่ะค่ะ ขันพ้อไว้ แล้วขันก็สิปาดขาไปพร้อมโลดค่ะ มันจั่งค่อย ถ้าเป็นหนอนเป็นหยังก็จั่งค่อยได้เอาทิ้งโลดเนาะค่ะเนาะ จั่งค่อยบ่ได้เอาไปนำ บ่ได้แบกไปหนักจั่งซี้แหมค่ะ อันนี้ก็จั่งค่อยสิไปแต่งเอาอยู่บ้านอีกค่ะ ดอกนี้ ไม่มีหนอนเลย ป่าเก่าที่ขันเคยมาเก็บที่เห็ดออกหลายๆ นะคะ ป่านั่นล่ะค่ะ มาคนเดียวอีกคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้อั่นพ่อน้องเลออนเป็นหยังบุ ชวนขันมา ปะ ไปเก็บเห็ดพะนะ คนที่มาเก็บเห็ดอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ได้การเลยล่ะค่ะ ปะโลดล่ะค่ะ ขัน ไปค่ะ ป๊าด เบิ่งดอกนี่ค่ะ ดอกนี่แหม เฮ้ย ขาเขาใหญ่ๆ โอ้ย สวยจังเลยค่ะ เบิ่งโผงเขาเนาะ ก็จั่งกบเขาไงนี่ล่ะ อีกดอกหนึ่งอยู่พอค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง อยู่ใกล้ๆ กัน ดอกกำลังตุปุติปิเลยค่ะ มาปาดขาเห็ดกันเนาะค่ะเนาะ เห็ดเหลืองมีแต่ดอกตุมุติมิส่ำนี่ค่ะ นี่เห็ดเหลือง ดอก เห็นไหม มันได้ใหญ่ ถ้าเขามีแมงมีหยังก็เอาถิ่มโลดเนาะค่ะเนาะ ก็สิปล่อยเขาเป็นเชื้อไว้นี่ แมงก็เอาไว้นี่เลย จั่งค่อยบ่ได้เอาไปนำเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้บ่มีแมงดอก นี่ก็บ่มีแมง เวลาเขาเกิดมันก็เป็นตะมันตะมันเด้ค่ะ เก็บเห็ดเก็บหยังเนี่ยค่ะ เห็ดเผิ้งหวานสิออกอีกรอบค่ะ ป่าเก่าที่ขันเคยมาเก็บเนี่ยค่ะ เห็ดเผิ้งหวาน เขาสิออกอีก เดี๋ยวจั่งค่อยไปตัดแต่งใหม่ค่ะ ฝนตกก่อนหน้าเนี่ย 3 มื้อค่ะ แล้วก็ฝนก็บ่ตก ตัดแล้วก็ยังอันดำคือเก่าเนาะ มือเจ้าของดำเลย คันก็ฝากเบิ่งคลิปแหน่เด้อจ้ะ เฮ็ดคลิปใหม่ดอกจ้ะ อันใดบ่ควรจั่งใด เว้าจั่งใดก็แนะนำกันได้ค่ะ แนะนำขันแหน่ อันนั้นเห็นแต่เพิ่นเก็บหั้น เห็ดแตดำ เห็ดมันปู แถวบ้านขันน่ะบ่ทันได้เห็นเด้อค่ะ เห็ดแตดำ เห็ดมันปู คืออาจสิออกอยู่ แต่ว่าคันหาบ่ทันได้เห็นก็บ่รู้ค่ะ นี่ค่ะ เขาอยู่ใต้ม็อบ โอ้ย หักซ้ำ มือก็ไปโดนแฮงโพด พลอย พลอยเห็ดอันนี้ค่ะ พลอย เห็ดเหลืองนี่ เขากำลังเป็นดอกน้อยๆ ค่ะ โอ้ย อันนี้แม่เสียดายเนาะ ไว้ เบิ่งเลยค่ะ เขากำลังเป็นเชื้อ เห็นเพิ่นไปเก็บเนาะ โอ้ย สะออนมึงเนี่ย กำลังเป็นนั่นจังซี่ เขาก็ละบ่เกิดอยู่ใต้พรมใต้หญ้านี่เนาะ แต่เกิดอยู่หม่องอันจังซี่ มันก็เลยดอกสั้นดอกน้อย บ่ยาวนะคะ บ่เรียว โอ้ย แมงมุม แมงมุม ต้องออกแบบนี้ค่ะ มันถึงสิเรียวงาม นี่ค่ะ โอ้ย พี่น้องจ๋า มึงเห็ดดอกนี้ ป๊าด พ่อแม่ลูก ป๊าด โคตรเห็ดเลยค่ะ โคตรเห็ดจริงๆ ป๊าด โอ้ย งามคักงามแน่ มึงดูค่ะ งามคักพี่น้องเอ้ย งามกะด้อกะเดี้ย ป๊าด โอ้ย งามคักงามแน่ มึงดูค่ะ ขาวจูดพูนอยู่ โอ้ย ป๊าด ดอกนี้แหมค่ะ พ่อแม่เห็ด โอ้ย งามพร้อม ขาวจูนพูน เห็ดผึ้งยักษ์ ป๊าด มาพ้อเห็ดเผิ้งยักษ์ เห็ดอีหยัง ใหญ่กะด้อ ค่ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย สะออนได้ปะเนี่ยค่ะ โอ้ย สะออนหลายค่ะปะเนี่ย สะออนหลาย นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง อยู่ใกล้ๆ กันค่ะ อยู่ใกล้ๆ กัน เขานอนถ่า นอนถ่าขันมาเก็บ นอนเอดเลดอยู่ โอ้ย ปาดขามึงนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าเขาสิเป็นแบบใด โอ้ย ขาวจั๊วะเลยค่ะ โอ้ เป็นตามันแท้ เขาเกิดแบบครอบครัวเลยเนาะค่ะเนาะ แสดงว่าเขาสิออกอีกอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้เบิดดอกเนาะค่ะ ขนาดคิดว่าเขาอะสิเบิดไปแล้วค่ะ มีดขันกะเสียไปแล้วสองเล่ม <laughs> แนวปัดอันนี้กะเสียไปแล้วสองอันค่ะ แต่ปานนั้นคลิปกะบ่ปังอยู่ค่ะ พี่น้องจ๋า ขันก็เข้าใจอยู่ดอกค่ะว่า ขันก็เฮ็ดคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะ เพิ่งเฮ็ดขึ้นใหม่ บ่ทันได้พอปีพอหยัง ก็สิให้มีคนติดตามหลายๆ คือเพิ่นก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะ ก็เข้าใจนะ ขันก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ขันแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ นำแหน่เด้อค่ะ โอ้ย ดอกนี้ขาวจุนพูนงามๆ โอ้ย เบิ่งดอกนี่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งกันเนาะว่าขาเขาสิเป็นจั่งใด สิมีหนอนบ่ โอ้ย บ่มีหนอนเลยค่ะ ยังเหลือให้เก็บอยู่ค่ะ โอ้ย งามคัก เอา บ่แม่นปัดใส่อั่นเห็ดเก่า ตัดแล้ว ปัดแล้ว ทำความสะอาดแล้ว มึงดูค่ะ โอ้ย ค่ะ ละสะออนแหมค่ะ เลี้ยงไว้ พ้ออีกแน่เด้อ มาลุ้นกันค่ะว่าตรงนูนๆ หม่องนี้มันสิแม่นเห็ดบ่ มันเป็นแข็งๆ อยู่แหม โอ้ย เคยเห็นแต่กบเข้าไงค่ะ บัดนี้เห็ดเข้าไงค่ะ โอ้ย ขาวจูนพูนอยู่ค่ะ โอ้ย เห็ดเข้าไงค่ะพี่น้องค่ะ ขาวจูนพูนอยู่ค่ะ เพื่อนเห็นบ่ค่ะ โอ้ เห็ดไหมค่ะ โอ้ สะออน สะออน ถ้าแม่นส่ำนี้ก็สิประมาณเด็ก ประมาณกำลังกินแซ่บๆ สะออนหลายค่ะ ที่เขาเอิ้นว่า เห็ดดำ เห็ดดำขาส้ม เห็นไหมคะ แม่นบ่ค่ะ เนี่ยค่ะ เขากำลังน้อยๆ ส่ำนี้ล่ะค่ะ แม่นบ่ค่ะ หรือจั่งใดบอกค่ะแหน่เด้อค่ะ เนี่ยค่ะ แม่นบ่ คันว่ามันแม่นอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ คันเห็นหลายช่องอยู่ค่ะ ที่เพิ่นเก็บแหมค่ะ เขากำลังออกแหมค่ะ เห็ดเหลืองค่ะ เขามาเกิดอยู่ทางในพงไม้ ดอกงามๆ เขามาเกิดในพงไม้ กำลังดอกน้อยๆ เนี่ยค่ะ เห็ดเหลืองก็กำลังตะมุตะมิจั่งซี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกนี้ก็งามอยู่นี่ นี่ถ้าเขาอยู่นำหญ้านำอันนี้ เขาก็สิขาอวบจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ถ้าเจอแบบนี้ก็สะออนตั๊วค่ะ หลายตาบ่ค่ะ ไผหลายตาบ่ มาเก็บเห็ดนำขันเด้อค่ะเด้อ มาเป็นหมู่ขันแหน่เด้อค่ะ อึ๊บ ดอกกำลังงามๆ ค่ะ ดอกงามๆ เลยค่ะ บ่เคยเก็บอันเห็ดเหลืองที่เป็นแบบนี้จักเทื่อ ดอกงามๆ เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักชีวิตการเก็บเห็ดอยู่ต่างแดนแน่ค่ะ มักคือกันบ่ มักคือกันบ่ค่ะ โอ้ ขาอวบๆ ตันๆ เหมือนขาขันตอนนี้เลยค่ะ เห็ดเหลือง มันออกหลายๆ เนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ค่ะ ดูค่ะ เหลืองๆ นะคะ เห็นบ่ค่ะ เหลืองๆ เขากำลังดอกน้อยๆ อยู่ค่ะ ประมาณนี้สิยัง สิจักมื้อเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สิประมาณจักมื้อเนาะค่ะ จั่งค่อยสิใหญ่เนาะค่ะ ป่านี่บ่มีเห็ดเผิ้งหวาน บัดมีเห็ดมันปู ออกอยู่ใต้ไม้ เอ้า โอ้ย จั่งใด๋สิเอาได้ล่ะบัดนี้ ออกอยู่ใต้ไม้ โอ้ย ค่ะ เขาออกอยู่ใต้ไม้แหม อึ๊บ โอ้ย งามงามเลยค่ะ งามงาม สวยๆ งามงาม โอ้ สะออนเนาะค่ะเนาะ ยามเขาพ้อ จุ่มเดียวค่ะ